สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ส- สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับต้น Sbyone อันนี้ก็คือช่อง Sbyone Channel นี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ หลังจาก อี พี ที่ สิบเอ็ด ที่เราเพิ่งจะไปที่เขื่อนแก่งกระจานมา ก็มีหลงมากมีอะไรมั่งกันไปนะครับ ตาม step ของโชเฟอร์มัน แล้วก็พอหลังจากหลงเสร็จโชเฟอร์กับ navigator มันก็ทะเลาะกันเองนะครับ ผมเป็นคนวงนอกในวันนั้น จริงๆไม่ใช่อะไรอะถ้าหลงก็คือหลงทั้งกลุ่มอะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็เหมือนเดิมอยู่กันไม่ครบต่างแยกย้ายทำงาน แต่วันนี้เป็นวันหยุดของผมไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะออกไปรับจ็อบไปรับจ้างทำไฟนะครับ ติดตั้งหลอดไฟนิออนนะครับผม ก็เลย จะมาถ่ายคลิปตอนที่ต่อรางไฟนะครับ ผมซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางไฟหลอดไฟทุกอย่างอุปกรณ์ครบเซตนะครับ ผมซื้อมาแบบต่อเองจริงๆแล้วมันก็มีแบบที่เป็น ต่อสำเร็จรูปนะ พอซื้อไฟพอซื้อไปก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ ผมจะมาถ่ายคลิปไง ก็เลยซื้อแบบ แยกๆมานะครับ ไม่ได้ซื้อแบบครบชุดมาเดี๋ยวจะมาต่อให้ดูว่าหลอดไฟนิออนเนี่ยต่อยังไงนะครับ ไม่ให้ไฟ spark แล้วไม่มีบ้านอยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ครับ เตรียมอุปกรณ์กันนะครับ ก็มีรางหลอดไฟนะครับ แล้วก็หลอดไฟ นะครับ แล้วนี่ก็คือบาลาด ใครที่ยังไม่รู้ว่าหน้าตาของบาลาดเป็นยังไง ผมว่าคงเคยเห็นกันแล้วแหละนะครับ นี่ เขาเรียกว่าบาลาด นะครับ ใน หลอดไฟที่เป็น แบบธรรมดาเนี่ยนะครับ ทุกรางจะต้องมีตัวนี้อยู่นะครับ บาลาด แล้วก็นี่ก็สตาร์เตอร์ นะครับผม แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟ เอ่อ เกี่ยวกับสายไฟเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าใช้สายเส้นเส้นเล็กจนเกินไปนะ ให้ใช้สายที่ เอ่อ มีไส้ทองแดงที่ค่อนข้างจะหนาหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าไฟที่เข้าไปเนี่ยคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แน่นอนนะ ถ้าเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าสายไฟเล็กเกินเนี่ย เวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับ สายไฟมันจะละลาย มันจะเกิดความร้อนแล้วมันก็จะละลาย แล้วก็ หลายๆคนอาจไม่รู้แล้วเนี่ยเนี่ยคือต้นเหตุสำคัญของไฟไหม้นะครับ ต้นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งของไฟไหม้นะครับ เมื่อมันละลายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ไส้ทองแดงเนี่ยอาจจะไปติดกับ ตัวราง ซึ่งตัวรางเนี่ยเป็นเหล็ก เออไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็นำไฟฟ้าได้นะครับ ก็คือสายไฟละลายแล้วไส้ของแล้วไส้ของสายไฟเนี่ยมันเผยออกมาแล้วมันไปแตะกับรางเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการช็อตแล้วก็ลัดวงจรได้นะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟก็ ให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้ อาที่ใหญ่นี่หมายถึงไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สายไฟเส้นใหญ่นะหมายถึงเส้นทองแดงกับไส้ทองแดงที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ให้มันหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ใน การทำก็ก็คือ ไขควงปากแบนขนาดเล็กนะครับ หรือว่าเช็คแลมป์และอย่างที่สองก็คือมีดคัตเตอร์นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์หลักนะที่ช่างไฟหลายๆคนเนี่ยเขาพกติดตัวกันเสมอ นะครับ แล้วก็อาจจะมีท่อหดมาก็ได้เผื่อจำเป็นต้องใช้ นะครับ จริงๆจะใช้ท่อหดหรือว่า เทปพันสายไฟก็ได้นะครับ แต่แต่สำหรับผมผมชอบใช้ท่อหดมากกว่า มันง่ายนะ จริงๆมันก็มีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยต่างกันนะ ก็คือถ้าเป็นเทปพันสายไฟเนี่ย เวลาที่เกิดสายไฟขาดหรือว่าสายไฟเสียเนี่ย เราแกะเทปพันสายไฟออกมาได้ง่ายไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่อหดเนี่ย พอหลังจากที่เราลนไฟแล้วมันหดปิดหมดแล้วเนี่ย ก็คือเราต้องใช้คัตเตอร์แกะออกมา อันนี้เลยคือความยุ่งยากของมันนะครับผม อ่ะ เริ่มทำกันเลยดีกว่า แรกเอารางออกมาก่อน ท่าน <laughs> ผู้ชมมีอะไรจะบอกด้วย เราอุตส่าห์ไปเตรียมสายไฟมาเนาะ ที่ไหนได้เขามีสายไฟอยู่ข้างในเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปเตรียมมาเพื่อ โชว์โง่อีกแล้วกู จริงๆแล้วตอนที่ไปซื้อผมก็ไปซื้อหลายรอบนะรางไฟเนี่ยไม่รู้จักจำ แต่ของเขามีแค่สายดำอย่างเดียวอะเออถึงยังไงเราก็ต้องเตรียมอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่า เออ เราก็ต้องต่อบัลลาสต์แล้วก็สตาร์เตอร์อีกเหมือนกันแล้วก็ต้องยังไงก็ต้องเตรียมนะครับ จริงๆถ้าใครที่ต่อไม่เป็นหรือว่าต่อไม่ได้เนี่ยจริงๆทางร้านเขามีแบบ ที่ต่อมาให้แล้วนะครับผมก็คือเป็นชุดสำเร็จนั่นแหละเข้ามาพอเอามาถึงก็มาติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ผมโรคจิตไงผมไม่เหมือนคนอื่นเขา ต่อตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็นขั้วนะครับขั้วไฟทั้งสองฝั่งเลยนะครับต่อเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ ตำแหน่งของบัลลาสต์เอ้ยตำแหน่งของ สตาร์เตอร์เนี่ยก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมพอหลังจากที่เราประกอบตรงส่วนที่เป็นขั้วไฟเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ก็มาดูว่าเราจะตัดสายไฟเส้นไหนนะครับ ในการที่เราจะต่อเข้ากับบัลลาสต์ตัดในเส้นที่ไม่มีสตาร์เตอร์อยู่นะครับผม ก็คือจะเป็นเส้นนี้นะครับ ชุดรางไฟชุดแบบนี้จริงๆแล้วสามเราสามารถที่จะต่อสายก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งนะครับ รางฟลูออเรสเซนต์ต่อไม่ยากนะครับผม ช่างไฟหลายๆคนเขาก็คงเคยทำนะผมว่าเขาก็คงทำได้แหละใครที่ทำได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมกดข้ามไปดูคลิปอื่นนะครับ เรามีเรามีคลิปอื่นเยอะแยะนะครับ จริงๆช่อง Sbyone เราไม่ได้โฟกัสอยู่กับการ ทำอาหารหรือว่า ทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเรา ไปทุกที่ที่มีที่ไปนะครับ ถ่ายทุกที่ที่ถ่ายได้ ยกเว้นตอนเข้าห้องน้ำโอเค หลังจากยึดบัลลาสเสร็จแล้วก็ ตัดสายไฟ นะครับผม วัดขนาดให้พอดีนะ วัดขนาดจากขั้วฝั่งเนี้ย ขั้วฝั่งเนี้ยนะครับผมเข้าบัลลาสเนี่ยวัดขนาดให้พอดีเลยไม่ต้องเผื่อหรอก หรือใครอยากจะเผื่อก็แล้วแต่ถ้ามีสายไฟที่ยาวพอนะครับ พอตัดเสร็จนะครับ ปอกสายไฟให้เรียบร้อย นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ตรงบริเวณขั้วบัลลาดเนี่ย ครับ เนี่ยครับจะมีขั้วที่เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้อยู่นะครับผม เราไขควงปากแบนหรือว่าเช็คแรมก็ได้นะครับ ไขเอาน็อต ตัวข้างหน้าออก ตัวข้างหน้าตรงนี้นะครับออก แล้วเอาสายไฟเส้นที่เราตัดทางฝั่งที่เราตัดเนี่ยนะครับ ใส่ เสียบเข้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือทางนี้ก็ได้ ผมเลือกฝั่งนี้แล้วกัน เอใส่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็เอาเช็คแรม หรือไขควงปากแบนไขกลับไปที่เดิม ไขให้แน่นนะครับ ให้แน่นเลยนะ โอเคแน่นแล้วนะครับ ส่วนอีกส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราตัดไว้เนี่ยตัดจากสายไฟเส้นเดียวกันเนี่ยนะครับ ตรงนี้เอาไว้ต่อกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ซึ่งผมจะเดินออกไปทางรางตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับเดินไปไว้ ส่วนขั้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เป็นก็สายไฟที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละครับผม ปอกสายไฟออกซะ และอย่างที่บอกนะครับผมสายไฟที่เป็นที่ จะใช้เนี่ยนะครับ ขอให้เป็นสายไฟที่มี ไส้ทองแดงที่ค่อนข้างจะหนาหน่อยก็ดีนะครับผมเพื่อป้องกัน ถ้าสายมันเล็กเกินไปเนี่ยไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ผ่านเข้าไปเนี่ยนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับ แล้วสายก็จะละลายได้ และการละลายของสายนี่แหละคือหายนะของส่วนใหญ่ที่เป็นไฟไหม้อะไรพวกนี้ ของการที่ไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเกิดจากเกิดจากแบบนี้เนี่ย ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการละลายของสายไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟทั้งหลายแล้วพอหลังจากที่มันเกิดความร้อนแล้วเนี่ยเกิดการละลายแล้วเนี่ยแน่นอนครับอันดับต่อไปคือไฟลุกแน่นอน ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนขั้วเมื่อกี้เนี่ย ใช้เช็คแลมหรือว่าไขควงปากแบนไขออกให้มันหลวมแล้วก็ เอาส่วนของทองแดงที่เราปอกไว้เนี่ย ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ไขกลับคืน แล้วไขกลับคืนไขให้แน่นนะครับ ไขให้แน่นนะอย่าหลวมนะเพราะถ้าหลวมก็เวลาที่เราไป เสียบไฟหรือว่า ไปติดตั้งไฟแล้วเปิดสวิตช์เนี่ยก็อาจจะเกิดการ spark ได้ โอเค หลังจากที่เราต่อสายเสร็จนะครับมันจะมีสายสองเส้น จะมีสายสองเส้นนะครับที่ ไม่ได้ต่อกับอะไรเลย ก็คือเส้นนี้ที่โยงมาจากขั้วไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายสีแดงที่เราเอาสายไฟเสริมแล้วก็ต่อเข้าไปทั้งสองเส้นนี้ เราจะเอาไปต่อกับแหล่งจ่ายไฟนะครับหรือปลั๊กไฟนั่นเอง โอเค หลังจากต่อเสร็จก็จัดสายไฟให้ดีนะครับจัดให้เป็นระเบียบเลย อย่าให้พันกันมั่ว โอเคแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะ จริงๆถ้าเกิดว่าต่อถ้าเกิดว่า ชุดซึ่งชุดรางสมัยเนี้ย ซึ่งชุดรางในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับตามร้านไฟตามร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย ชุดรางแบบนี้บางทีก็จะมีแบบสำเร็จรูปมาก็คือ ต่อมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเรามาถึงปุ๊บก็ เอามาเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ก็จะมีบางร้านที่เราต้องไปซื้อแยกเองแล้วก็มาต่อกันเองซึ่งจริงๆร้านที่ผมไปซื้อเนี่ยเขา มีแบบสำเร็จรูปมาแล้วเหมือนกันครับโอเคพอหลังจากที่เราเช็คสาย วางระเบียบสายอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือนี่คือแบบโดยรวมทั้งหมดนะครับ แบบโดยรวมทั้งหมดที่ ของรางไฟที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ สายไฟเส้นนี้ จะเอาไฟเข้ามาในบัลลาสต์นะครับ แล้วกระแสไฟก็จะออกจากบัลลาสต์ไปยังขั้วอีกฝั่งหนึ่ง ขั้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะ เป็นสายไฟที่จะเส้นยาวนะครับไปยังขั้ว ทางฝั่งทางฝั่งซ้ายนี้นะครับ ซึ่งจะยังไม่ได้ต่อเข้าไอ้นี้โดยตรงนะครับสายไฟที่มาเส้นยาวนี้จะเข้ามาที่สตาร์เตอร์ก่อน นะครับก่อนที่จะเข้าไปยังขั้วไฟ นะครับส่วนฝั่งนี้ขั้วลบเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองใส่หลอดไฟแล้วลองมาแล้วลองมาเปิดกันดูว่าติดไหม เดี๋ยวเราจะลองลองต่อหลอดไฟแล้วก็ลองเปิดดู ลองต่อแบบชั่วคราวไปก่อนนะท่านผู้ชม ต่อมาที่สายไฟของแหล่งจ่ายไฟนะทั้งสองเส้นนะครับผม โอเคใส่หลอดไฟก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าติดไหม มีอยู่สองอย่างนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าไฟดวงนี้ไม่ติดก็อาจจะติดไฟ ติดไฟที่ว่านี่คือเปลวไฟนะ ไม่ใช่แสงสว่างนะ เราหลังจากเราใส่หลอดไฟใส่สตาร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยของสายไฟ ไม่มีจุดไหนรั่ว ไม่มีจุดไหน ขาด โอเค งั้นเราก็ลองมาเสียบไฟกันดูเลย นะว่าจะติดไหม โอเค ใช้ได้นะครับ พร้อมติดตั้งสำหรับรางไฟรางนี้ข้างนอกก็ยังมีอีกรางหนึ่งนะครับผม จริงๆแล้วรางไฟแบบนี้นะครับ ก็ยังมีใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่มันจะมีรางไฟแบบอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นรางไฟแบบหลอดยาวแบบกัน มันจะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ ซึ่งหลอดแบบนั้นน่ะคือจะประหยัดไฟกว่า นะครับ มีความร้อนที่น้อยกว่าด้วยนะครับ แล้วก็สว่างกว่านะครับ ที่สำคัญการต่อหลอดไฟ แอล อี ดี ง่ายกว่าต่อหลอดไฟนี้มาก เพราะว่าหลอดไฟ แอล อี ดี ไม่จำเป็นต้องใช้บัลลาสต์นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้บัลลาสต์ นะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องถอดออกเหมือนกันนะครับ ถอดแค่สตาร์เตอร์ออกแล้วก็ คือใช้รางไฟเดิมได้ แค่ซื้อหลอดมาเปลี่ยนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็แค่ เอาหลอดไฟนี้ออก แล้วก็เอาหลอด แอล อี ดี มาใส่ แล้วก็ถอดสตาร์เตอร์ออกได้เลยนะครับ บัลลาสต์ไม่จำเป็นต้องถอดออก นะครับ จริงๆหลายๆคนช่างไฟหลายๆคนเขาก็ต่อกันเป็นแหละ มันไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปเป็นแนวทางได้เนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอถอด ถอดไฟก่อน แสบตา นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในเรื่องของการ ทำไฟฟ้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำไฟฟ้าในรูปแบบไหน ผมว่าทางที่ดีศึกษาให้ดีก่อนดีกว่า ศึกษาให้ถี่ถ้วนนะครับ ว่าหลัก ว่าหลักของกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีการไหลยังไง ขั้วลบขั้วบวกไหลยังไง กระแสไฟฟ้ากระแสสลับกระแสตรงเป็นยังไงนะครับ ไปศึกษาให้ดีนะครับ ศึกษาธรรมชาติของไฟฟ้าให้ดี เพราะถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยถึงตายนะท่านผู้ชม เอาจริงๆ นะครับ อย่าไปประมาทกับมันเลยนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ย เวลาที่เราซ่อมไฟเนี่ยนะครับ มือ ไม่ควรจะเป็นมือเปียกนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ รองรองเท้าเนี่ยเวลาที่เราไปซ่อมไฟนอกสถานที่เนี่ยรองเท้าเนี่ยควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าที่ มีพื้นเป็นยางฉนวนนะครับ เพราะเวลาที่เราโดน เวลาที่เราไปแตะต้อง สายไฟที่ยังมีไฟอยู่เนี่ยถ้าเป็นไฟที่น้อยๆเนี่ยนะครับผมมันจะไม่สามารถวิ่งผ่านร่างกายเราได้นะครับส่วนใหญ่คนที่ถูกไฟช็อตเนี่ยจะถูกช็อตเพราะว่าในเวลาที่ไม่ได้ใส่รองเท้าหรือว่าเดินเท้าเปล่าเนี่ยนะครับจะถูกไฟช็อตได้ง่ายมากนะครับเวลาที่เราไปแตะต้องปลั๊กไฟเนี่ย นะครับด้วยความที่ มันไม่ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ฉนวน นะครับจะสามารถโดนไฟช็อตได้ง่ายๆแม้กระทั่งเวลาที่อยู่ในบ้านเนี่ยเวลาที่เราจะซ่อมปลั๊กไฟที่ชำรุดเนี่ยนะครับผมก็ควรจะใส่รองเท้านะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าหรอกแต่ว่าเท้าผมไม่ได้ติดพื้นนะผมมีแผ่นรองอยู่นะครับเป็นแผ่นรองยางนะครับ อี พี ที่สิบสองนะครับการต่อวงจรฟลูออเรสเซนต์ หรือหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่เรารู้จักกันตามบ้านนี่แหละนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องอาบน้ำเพื่อที่จะไปทำงานตอนเย็นวันนี้งานตอนเช้าอยู่แต่ก็ต้องไปทำงานตอนเย็นอีกเหมือนกัน นะครับผมทำงานสองที่นะครับอันที่จริงที่ทำงานสองที่นี่ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมป้องกันการใช้ไฟฟ้าเปลืองเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้ไฟฟ้าดุมากเอาจริงๆเวลาอยู่ที่บ้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมไม่ว่าจะเป็น เพลงเครื่องเสียงนะบางทีผมก็จะเปิดแต่วันนี้ค่อนข้างเงียบใช่ไหมตั้งแต่ตอนที่ถ่ายคลิปมาตั้งแต่ตอนต้นไม่ค่อยมีเสียงเลยนะมีเสียงแต่เปิดคอมข้างนอกไว้พอดีว่าน้องชายผมอยู่ไง นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมต้น Sbyone กับช่อง Sbyone Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนหรือว่าจะอยู่บ้านทำกิจกรรมอะไร นะครับก็อย่าลืม กดติดตามกันไว้ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Sbyone เราด้วยนะยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่เลยนะช่วยกันสนับสนุนหน่อย นะครับผมยูทูบเบอร์มือใหม่ตัดต่อเองอะไรเองหมดนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกเวลาตัดต่อนะพวกมึงไม่ค่อยจะเห็นกันนะเอ๊นะไอ้หนุ่มนะแบ็คไลออนนะแหม โทรมาเร่งจังเลยตัดต่อเสร็จยังตัดต่อเสร็จยังเวลากูตัดต่อไม่ค่อยมาไม่ค่อยมาดูหรอกมึงมึงเนี่ย อืมอย่าเจอนะมึง ครับโอเควันนี้ พอแค่นี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ